อันยอง มื้อนี้แม่น้องเล่พา สาวๆมาปล่อยแกะ เครื่องเล่นเยอะแยะเลย คนเยอะแยะเลย กำลังสวยเลยใบไม้เปลี่ยนสี คนหลายขนาด แชะรูป คนสวย อันนี้อีหยังนี่ น้องจีหันหน้ามาเบิ่งแน่ ว้าสวยอีหลี <laughs> น้ำพุ ไปปาลูกโป่งเอาตุ๊กตามา โอ้อยู่ในเขา ซื้อหยังก่อพี่ลืมซื้อมันเอาอีกจักเทื่อเนี่ย
โซแลนเดอร์
โซแลนด์ซื้อเออมาโซแลนด์ เออ ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย จ้าจะมา ถ่ายวิดีโอ <laughs>